สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมไพวันนะครับ พามาดูบ้านที่ renovate เสร็จ เมื่อวานนี้นะครับ renovate เสร็จเรียบร้อยนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับ เนื้อที่ 55 ตารางวา ชื่อหมู่บ้านเพชรมณฑลนะครับ หมู่บ้านเพชรมณฑลหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ เนื้อที่ 55 ตารางวา 4 ห้องนอนนะครับ 4 ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปชม บ้านหลังนี้ที่เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงเผื่อลูกค้า หลาย ๆ ท่านที่ดูบ้านตอนที่ผมทำคลิปแบบยังไม่ตกแต่ง แล้วผมก็ ตกแต่งเสร็จก็เลยพามาชมว่าตกแต่งเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้เพราะลูกค้าบางท่านอาจจะมองไม่ออกว่าเฮ้ยคุณไพวันทำบ้านเนี่ยทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยทำ YouTube บ้านมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย บ้านเก่าอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วลูกค้านึกไม่ออกนะครับ ท่านผู้ชมนึกไม่ออกนะครับ ว่าเอ๊ะจบแล้วมันจะเป็นแบบไหน ก็เลยเอาหลังนี้มาให้ดูว่าตอนจบแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ถนนเมนเลยนะครับอยู่ถนนเมน ซึ่งถนนนี้กว้างมากน่าจะประมาณ 10 เมตรได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นสวนนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ บรรยากาศ ดีมากๆเลยนะครับ บ้านหลังนี้ทำเลบรรยากาศดีมากๆเลยบ้านหลังนี้นะครับ ด้านหน้าก็ตรงกับสวนนะครับ แถมติดถนนเมนของโครงการนะครับ ไม่ต้องเข้าซอยนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ ว่าข้างใน จะสวยงามประมาณไหนนะครับ ลองเข้ามาชมดู นะครับ อันดับแรกเลยที่เห็นนะครับก็คือหลังคา เป็นโมเดิร์นนะครับ หลังคา นะครับ หลังคา อย่างสวยงามเลยนะครับ หลังนี้ก็จะบุด้วย PU นะครับ บุด้วย PU นะครับ แล้วก็เป็นระบบรางซ่อนแต่ว่ารางยังไม่มาใส่นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็เป็น จอดรถ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูประตูด้วยนะครับ เป็นประตูสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ ดูนะครับอย่างดีเลยนะ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นประตูสแตนเลสสวยงามมากเลย ซึ่งรถจะกว้างเป็นประตูที่กว้างแล้วก็รถเข้าได้2คัน ซึ่งเป็น คอนเซ็ปต์ของผมอยู่แล้ว คือรถต้องเข้าได้2คันนะครับ เข้าได้อย่างสบายๆเลย เพราะว่าโครงการเดิมเนี่ยประตูมันจะแคบนะครับ ทุกหลังผมจะเน้นให้มันกว้าง แล้วก็มีพื้นที่ จัดสวนปูหญ้า นิดหน่อยนะครับ ซึ่งในวันข้างหน้าลูกค้าก็อาจจะ ตั้งเป็นโต๊ะสังสรรค์นะครับ ทานเหล้าทานเบียร์หรือ จัดสวนปลูกต้นไม้ได้หมดนะครับอันนี้คือบริเวณของภายนอกนะครับบริเวณของภายนอกนะครับ บริเวณด้านข้าง ผมก็จะ ปรับเทปูกระเบื้องให้เพื่อความสวยงามนะครับเพื่อประโยชน์ใช้สอยได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกบานเปื่อยบานใหญ่โชว์นะครับเหมือนทุกหลังนะครับ ข้างในมองเข้าไปเห็นโซฟามีม่านติดสวยงามนะครับ ดูแล้วล้ำสมัยดูแล้วทันสมัยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นประตู มิเนียมนะครับ อบสีอบขาวนะครับก็จะประมาณอย่างนี้มีบันไดทำเพิ่มขึ้นมานะครับส่วนด้านข้างก็จะประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็พาชมข้างในนะครับพาชมข้างใน เข้ามาก็จะ ฝ้าเราทำใหม่หมดเลยนะครับหลังนี้ก็คือฝ้ารื้อทำใหม่หมดเลยนะครับมีหลุมหนึ่งหลุมนะครับใส่ลายบัวหลุยเข้าไปนะครับพื้นก็จะเป็นแกรนิโต้ไซส์ 80x80 นะครับซึ่ง วันนี้นะครับยังไม่ได้ขัดนะครับเพราะว่ายังไม่มีปั๊มกำลังติดปั๊มอยู่นะครับก็เลยถ่ายให้ดูก่อนนะครับตรงนี้เมื่อก่อนนี้จะเป็นกำแพงนะครับเป็นกำแพงตรงนี้เดิมๆเป็นโรงรถนะครับเดิมๆเป็นโรงรถ ผมก็ ทุบออกแล้วก็ทำให้เป็นระดับเดียวมันก็ได้พื้นที่ภายในกว้างนะครับตรงนี้เห็นไหมครับเป็นกระจกบานใหญ่ขึ้นมามองจากข้างนอกมาจะสวยนะครับแล้วก็ตั้งโซฟา ติดม่านตรงนี้สักหน่อยหนึ่งมองออกข้างนอกก็จะเห็นเป็นภาพกว้างก็จะสวยงามนะครับหน้าต่างก็เปลี่ยนเป็นวิเนียมนะครับผมพาไปชมตรงนี้ก็ปูนะครับเดิมๆมันจะเป็นเสาเล็กๆนะผมก็ปูใหม่ทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผมพามาชมห้องน้ำนะครับ พามาชมห้องน้ำก็เหมือนเดิมครับสวยงามนะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับห้องน้ำล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับพามาชมห้องครัวนะครับห้องครัวเราก็จะปูเหมือนเดิมปูกระเบื้องพื้นชนฝ้าเพื่อความสวยงามและทำความสะอาดง่ายนะครับตรงนี้นะครับแต่ยังไม่เรียบร้อยดียังไม่ทำความสะอาดนะครับ ก็มีเคาน์เตอร์เป็นรูปตัว L 1ชุดนะครับ มีเคาน์เตอร์มีอะไรเรียบร้อย1ชุดนะครับ ก็นี่คือบริเวณของครัวกว้างมากเลยนะครับข้างในก็จะปูกระเบื้องปูอะไรให้เรียบร้อยนะครับ กว้างนะครับซึ่งตรงนั้นพอความตัวกว้างๆในตรงนี้เราก็สามารถตั้งโต๊ะอาหารได้นะครับตรงนี้ สามารถตั้งโต๊ะอาหารได้ ส่วนข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับก็จะมีปั๊มน้ำมี ลูกค้าก็ซื้อปั๊มน้ำปั๊มอะไรมาใส่เครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ได้เลยส่วนตรงนี้ บริเวณตรงนี้ณตอนนี้ก็เป็นที่โล่งไว้ก่อนนะครับส่วนในวันข้างหน้าท่านผู้ชมหรือลูกค้าต้องการเพิ่มเติมอะไรก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้วันนี้ผมปรับพื้นเทกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับดูสะอาดนะครับดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนด้วยนะข้างบนนะครับก็จะเจอห้องนอนนะครับซ้ายมือมี2ห้องนะครับ ขวามือเป็นห้องนอนใหญ่มี1ห้องนะครับก็ปูกระเบื้องใหม่นะครับปูกระเบื้องใหม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำใหญ่อีก1ห้องนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับว่าห้องน้ำใหญ่นะครับสวยงามนะครับ ปูกระเบื้องพื้นชนฝ้าเพื่อความสวยงามเพื่อความ เวลาเราทำความสะอาดจะได้ง่ายนะครับ ห้องนอนก็ทั้งหมดข้างบนมี3ห้องนอนนะครับ ถ้าตกหน้าต่างก็เปลี่ยนเป็นมิเนียมเรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้นะครับ คุยถ่ายเข้ามาในโทรศัพท์มาหาตรงนี้ให้หน่อย ก็ผมพาไปดูห้องนอนที่อยู่ด้านหน้านะครับซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่นิดนึงนะครับเป็นห้องนอนใหญ่ นะครับห้องนอนใหญ่ นะครับห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะครับเหมาะสำหรับคุณพ่อนะครับเวลา ลูกค้า ย้ายเข้ามาอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าเห็นไหมครับ เป็นสวนนะครับหลังคาทรงโมเดิร์นนะครับมีจัดสวนหญ้าอยู่มุมหนึ่ง ประตูสแตนเลสรั้วระแนงนะครับ ถนนเมน บรรยากาศดีมากครับบ้านหลังนี้นะครับบรรยากาศดีมาก นะครับ ก็ยังไงก็ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่ทำความสะอาดหลังนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งก่อนที่จะรีโนเวทเนี่ยก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับยังไงก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube ของคุณไพวันด้วยนะครับว่าบ้านแต่ละหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ยังไงบ้านหลังนี้ที่ถ่ายให้ดูวันนี้คือเป็นบ้านที่ติดจองแล้วนะครับติดจองแล้วก็ลูกค้าก็รอกู้แบงก์อยู่นะครับหลังนี้นะครับมีหลายท่านที่มาดูแล้วยังไม่ตัดสินใจก็เลย มีลูกค้าจองแล้วนะครับเอาไว้ดูหลังอื่นที่ยังไม่ติดจองนะครับก็จะพาไปดูเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ